9 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเบาหวานวันนี้ดาวรวมมาให้แล้ว โดยเฉพาะ 3 ข้อสุดท้ายสำคัญมาก 1 เลยค่ะ เบาหวานเป็นโรคของผู้สูงอายุ อันนี้นะคะจะบอกว่าเบาหวานสามารถเป็นได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ เบาหวานมี 2 ชนิด ชนิดที่ 1 จะเป็นในเด็กค่ะ และชนิดที่ 2 จะเป็นในวัยผู้ใหญ่และวัยกลางคนไปจนถึงผู้สูงอายุเลยค่ะ ความเชื่อที่ 2 ค่ะ คนผอมไม่เป็นเบาหวาน จะบอกว่าคนอ้วนมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานมากกว่าคนผอมใช่ค่ะ แต่ใช่ว่าคนผอมจะไม่มีความเสี่ยงเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของพันธุกรรมหรือว่าภาวะดื้ออินซูลินเข้ามาเกี่ยวค่ะ ข้อที่ 3 เลยค่ะ ถ้าไม่มีคนในครอบครัวเป็นเบาหวานเราก็จะไม่เป็นเบาหวาน อันนี้ยิ่งไม่ใช่เลยค่ะ เบาหวานส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมการกินอาหารนะคะ กินอาหารพวกแป้งน้ำตาลเยอะ ไม่ออกกำลังกายมีภาวะอ้วนเสี่ยงเบาหวานทั้งนั้นค่ะ ข้อ 4 เลยค่ะ น้ำตาลจากผลไม้กินได้ไม่เป็นเบาหวาน อันนี้ขอย้ำเลยนะคะ น้ำตาลฟรุกโตสค่ะ ถ้ากินเยอะเกินไปก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลกลูโคสเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นเลือกทานผลไม้ที่มีฟรุกโตสน้อย อย่างเช่นพวกฝรั่งชมพู่จะเหมาะกว่าค่ะ ข้อที่ 5 เลยค่ะ รับประทานน้ำตาลเท่านั้นที่จะทำให้เสี่ยงเป็นเบาหวาน หรือของหวานเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วนะคะ การรับประทานพวกแป้งที่มากจนเกินไปค่ะ แป้งก็จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลนะคะ นี่แหละค่ะ อาจจะทำให้เกิดเป็นเบาหวานได้ค่ะ และข้อ 6 ค่ะ อันนี้เข้าใจผิดกันเยอะเลยค่ะ ยาเบาหวานทำให้ไตเสื่อมนะคะ จะบอกว่าโรคเบาหวานเนี่ยค่ะ จะทำให้ไตเราเสื่อมเร็วอยู่แล้ว เพราะว่าไปเพิ่มการกรองน้ำตาลที่ออกจากไตค่ะ การที่คุณหมอให้ยาเบาหวานทานไปเนี่ย ถ้าเราคุมน้ำตาลได้ดีจะยิ่งทำให้ไตเสื่อมช้าลงค่ะ ข้อ 7 เลยนะคะ ยาฉีดคุมเบาหวานใช้เฉพาะคนไข้ที่หนักเท่านั้น อันนี้ไม่เสมอไปค่ะ เพราะบางคนคุณหมอต้องใช้ยาฉีดในช่วงแรก เพราะว่าไม่สามารถคุมน้ำตาลได้จริงๆค่ะ หรือว่าคนไข้ที่เป็นเบาหวานประเภทที่ 1 อันนี้ต้องฉีดอินซูลินไปตลอดชีวิตนะคะ ข้อ 8 เลยค่ะ ยาสมุนไพรบางชนิด สามารถช่วยรักษาเบาหวานได้ อันนี้ต้องระวังเลยนะคะ มันอาจจะมีสมุนไพรบางตัวที่ไปกระตุ้นทำให้อินซูลินหลั่ง และบางตัวอาจจะทำให้ไตเสื่อมเร็วด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ คนเป็นเบาหวานไม่สามารถบริจาคเลือดได้ จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และไม่มีภาวะแทรกซ้อน สามารถบริจาคเลือดได้ค่ะ ใครมีอะไรสงสัยสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ดูแลสุขภาพไปด้วยกันค่ะ